ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว อีกสถานเที่ยวแห่งหนึ่งของอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู ก็คือ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบอง ที่บ้านตาดไฮ ตำบลโนนเมือง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่งนะครับ ของชาวโนนสังของเรา ซึ่งอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบองนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำเป็นต้นน้ำนะครับ เป็นแหล่งน้ำเป็นต้นน้ำที่ไหลลงสู่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเหมือนกันนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่ล้อมรอบด้วย เทือกเขาภูเก้านะครับ ของอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู ก็จะมีจุดเช็คอินชมวิวที่เป็นเกาะอยู่ตรงกลางอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็จะมีสะพานไม้ไผ่ให้เราเดินไปนะครับ มีเรือไว้บริการสำหรับนักนักท่องเที่ยวที่อยากนั่งชมบรรยากาศรอบๆอ่างเก็บน้ำนะครับนี่คือสะพานไม้ไผ่สะพานไม้ไผ่ที่ไปเช็คอินไปชมบรรยากาศที่เกาะกลางอ่างเก็บน้ำก็กำลังจะปรับปรุงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ดีขึ้นในอนาคตนะครับดูบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำก่อนนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่ เหนือขึ้นมา ต่อจากเมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าเรามายืนอยู่ตรงจุดนี้ก็ จะเห็น บรรยากาศ ของอ่างเก็บน้ำน้ำบอง ในมุมที่สูงขึ้นนะครับ จะเห็น ในมุมที่สูงขึ้น อีก บรรยากาศหนึ่ง ตรงนี้นักท่องเที่ยวก็มีบ้างประปราย นะครับ ด้วยสถานการณ์โควิดด้วย แต่ก็มีเรื่อยๆ ถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อย และช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ นักท่องเที่ยวจะเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็น ตัว คันดิน ของอ่างเก็บน้ำนะครับ